สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมีเซเว่นอีเลฟเว่นในมือคุณเซเว่นเดลิเวอรี่
ยูเครนนะคะเกิดเหตุรถของประธานาธิบดียูเครนถูกชนโดยรถยนต์อีกคันหนึ่งค่ะซึ่งทางโฆษกรัฐบาลของยูเครนก็ยืนยันนะคะว่าประธานาธิบดีนั้นปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงค่ะ เซอร์กี้ ไนไคโฟรอฟโฆษกรัฐบาลยูเครนออกแถลงการสั้นๆค่ะเปิดเผยว่ารถที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนั่งโดยสารมาพร้อมองครักษ์ประจำตัวถูกชนโดยรถยนต์โดยสารอีกคันหนึ่งค่ะแต่โฆษกรัฐบาลยูเครนยืนยันว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้รับการตรวจจากแพทย์แล้วยืนยันว่าไม่มีอาการบาดเจ็บร้ายแรงค่ะ ส่วนเจ้าของรถยนต์ที่ขับมาชนรถของผู้นำยูเครนก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันได้รับการปฐมพยาบาลในจุดที่เกิดเหตุแล้วนะคะและถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาลออกไปจากสถานที่เกิดเหตุค่ะอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้วัย สี่สิบสี่ ปีเพิ่งกลับออกมาจากการทำเซอร์ไพรส์เยือนเมืองอิสยัมทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนเมื่อวานนี้ซึ่งยูเครนเพิ่งจะยึดเมืองนี้คืนกลับมาได้จากรัสเซียค่ะโฆษกรัฐบาลยูเครนระบุด้วยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ด้านกฎหมายกำลังสอบสวนเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างละเอียดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ